ปรากฏว่าวันนี้นะฮะซึ่งคุณภูมิธรรมในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน มีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับพร้อมกับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคุณฉัตรชัยบางชวดเนี่ยร่วมประชุมกันเรื่องมาตรการตัดไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นมาตรการเร่งด่วนล่าสุดครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาคุณภูมิธรรมเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ไป สดๆร้อนๆนะครับพูดถึงข้อสรุปจากที่ประชุมแล้วครับว่าพรุ่งนี้ฮะเก้าโมงเช้าพร้อมตัดไฟฮะอันนี้กำหนดมาแล้วนะฮะเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้วว่า ตัดตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันไปยังฝั่งเมียนมาห้าจุดพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าฟังเสียงสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมครับ
มติสภาความมั่นคงนะครับในเรื่องนี้เนี่ย สภาความมั่นคงได้รวบรวมข้อมูลทุกฝ่ายทุกส่วนแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่มันกระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศและประชาชนไทยนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าข้อมูลที่ประชาชนเรานะครับมีทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่าคดี คดีหนึ่งนี่มีคนอีกจำนวนมากนะครับแล้วก็รวมเงินแล้วทั้งหมดนี่ก็ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับคิดเป็นวันๆก็คือแต่ละวันมีเงินสูญเสียของประชาชนไปประมาณ แปดสิบ ล้านบาทนะครับเพราะนั้น ก็ถือว่าเป็นการสรุปชัดเจนจากหน่วยงานข่าวหน่วยงานทุกส่วนที่เกี่ยวข้องว่านี่เป็นเรื่องที่กระทบรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนและจริงๆกระทบต่อโลกด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องเฉพาะภายในเพราะฉะนั้นมีมติให้เราตัดไฟนะครับตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันสามอย่างนะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันนี้คืนนี้เดี๋ยวผมเซ็นคำสั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แจ้งทุกส่วนกระทรวงต่างประเทศจะแจ้งรัฐบาลเมียนมานะครับแล้วก็ทุกส่วนก็จะแจ้งส่วนที่เกี่ยวข้อง แจ้งสถานพยาบาลให้รับรู้และให้เขาเตรียมการ
นี่ก็ยืนยันมาชัดเจนนะครับ
อืม อ๋อ
นี่เขาบอกว่านี่คือภาพตอนกลางคืนนะ
อืมสว่างไสว
ของบริเวณจุดชายแดนแถวแถวโซนนั้น
ครับ
ชเวโกโกโซนนั้น
อืม
สว่างไสว
พลังงานแบบว่าพร้อมเลยอืม
ครับ อืม